อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 275 ฆาตกรรมทำลายศพ ในมุมมองของจางเหวินดูจากที่ฉินเฟิงสังหารทรงหยวนความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายไม่น่าจะร้ายแรงจนเกินไป เพราะท้ายที่สุดแล้วความคิดของผู้แข็งแกร่งมักดูถูกผู้ที่อ่อนแอกว่า ต่อให้ไอ้หน้ากากเบื้องหน้าเขาจะเก่ง แต่คงไม่อาจทำลายการป้องกันของหัตถ์อาชูราอย่างตนได้ ในบรรดาเลเวล E ตลอดทั้งสี่ทะเลเหนือ เขารู้จักแทบทั้งสิ้นและไม่มีคนไหนสามารถใช้ก้าวแห่งหมอกได้อย่างยอดเยี่ยมถึงขนาดนี้ ดังนั้นจากการวิเคราะห์จางเหวินเลยคาดเดาว่าฉินเฟิงไม่น่าจะเป็นตัวตนในเลเวล E คาดว่ากำลังภายในที่อยู่บนมีดสั้น ไม่น่าจะสามารถเจาะพลังป้องกันของตนเข้ามาได้ จางเหวินตะปบฝ่ามืออย่างโหดร้ายอีกครั้ง ฟาดเข้าใส่ฉินเฟิง เห็นแค่เพียงหนึ่งแขนของฉินเฟิงที่ยกขึ้น ตั้งการเข้าต้านทานฝ่ามือของศัตรูเพียบฉวก ทั้งสองโจมตีโดนในเวลาเดียวกัน มีดสั้นในมือข้างขวาฉินเฟิงสามารถแทงทะลุข้างเอวของจางเหวินได้เป็นผลสำเร็จ กรีดผ่านตรงเข้าหาลำคอ ขณะเดียวกันประทับฝ่ามือเปื้อนเลือดก็เริ่มปรากฏขึ้นบนแขนซ้ายของฉินเฟิง จางเหวินเบิกตากว้างดีดตัวถอยหลังอย่างแรง คมมีดเมื่อครู่หากหลบไม่พ้นคงสามารถเฉือนผ่านคอตนได้อย่างแน่นอน ไม่คาดคิดเลยว่าอีกฝ่ายจะสามารถทำลายการป้องกันของตนเองได้ ไม่ต้องกล่าวถึงเกราะในสีม่วงเลเวล E ที่พลอยถูกตัดขาดไปด้วยกำลังภายในที่ห่อหุ้มคมมีดเบื้องหน้าเขา ทรงพลังมากจริงๆ เสียท่าซะแล้วทึ่มจางเหวินคำรามอุดอู้ในลำคอดีดตัวถอยจากไปอย่างรวดเร็ว ถึงสามารถถอยแทบจะในทันทีก็ยังปรากฏรอยเฉือนขนาดใหญ่ หากไม่ใช่เพราะมีอุปกรณ์รูนมิติคอยห่อหุ้ม เกรงว่าลำไส้ของจางเหวินคงทะลักออกมา กำลังภายในถูกส่งเข้าไปปกคลุมบาดแผลอย่างรวดเร็ว จางเหวินหยิบซองยาจากพื้นที่มิติ บดขยี้มันและโปะลบทับบาดแผลทันที สีหน้าของจางเหวินกลายเป็นไม่สู้ดี ในแววตาของเขาที่กำลังจ้องมองฉินเฟิง มีทั้งความสงสัยและความโกรธ แกเป็นใครกันแน่ ความแข็งแกร่งของฉินเฟิงเหนือความคาดหมายของจางเหวินนัก อีกอย่างทั้งที่จางเหวินฟาดฝ่ามือละลายโลหิตโดนแขนของฉินเฟิงแล้วแท้ๆ แต่มันดันถูกสะท้อนกลับมาเห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะกำลังภายในที่คอยปกป้องร่างกายของฉินเฟิง กระบวนท่าของเขาไม่อาจทำร้ายฉินเฟิงได้ ฉันเป็นใครนั่นไม่สำคัญ ฉินเฟิงกล่าวอย่างแผ่วเบาเขาทราบดีว่าจางเหวินน่าจะตระหนักถึงความเข้มข้นกำลังภายในของตนแล้ว แต่รู้แล้วมันจะทำไมเล่า เพราะยังไงซะแกก็จะต้องตายวันนี้ ฉินเฟิงไม่มีงานอดิเรกโง่ๆอย่างการปล่อยให้ศัตรูจากไปโดยไม่สังหาร เขาขอเป็นคนที่โหดร้ายแต่ตัดปัญหาให้มันจบไปเลยจะดีกว่า ฉินเฟิงไม่ลังเลเลยที่จะปลดปล่อยท่าร่างภูตพรายอีกครั้ง คราวนี้รุนมืดถูกเร่งเร้าจนถึงขีดสุด ทั้งคนทั้งร่างของฉินเฟิงพร่ามัวเป็นเงานับไม่ถ้วนดูไม่ออกเลยว่าร่างเงาไหนคือตัวจริง อีกทั้งการโจมตียังรวดเร็วยิ่งกว่าเดิม จางเหวินระเบิดฝ่ามือออกไปไม่หยุดยั้งปัดป้องการโจมตีของฉินเฟิง แต่กลับไม่สามารถต้านทานได้แม้แต่น้อย ชัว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 ตามร่างกายของจางเหวินปรากฏรอยบาดแผลน้อยใหญ่ เกราะในเองก็เสียหาย เหมือนว่าพลังป้องกันของมันจะไม่สามารถหยุดการคุกคามจากมีดของฉินเฟิงได้ แม้เครื่องแต่งกายทั้งตัวของฉินเฟิงจะมีไว้เพื่อปกปิดตัวตน ทั้งหมดล้วนเป็นอุปกรณ์รูนเลเวล F อย่างไรก็ตามสองมีดคู่ของเขาถูกดัดแปลงเป็นระดับราชันเลเวล E ด้วยเหตุนี้เองทำให้ไม่ว่าจางเหวินจากตระกูลซงจะสามารถปัดป้องได้มากแค่ไหน แต่มันก็ไม่มีทางดีไปกว่าอาวุธอุปกรณ์รูนที่ถูกเสริมด้วยวัตถุดิบราชันสัตว์ร้ายเลเวล E เมื่อต้องตกอยู่ภายใต้พยุหะโจมตีของฉินเฟิง ยิ่งนานเลือดก็ยิ่งสาดกระจาย บาดแผลปรากฏขึ้นบนร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆ หมาตัวไหนนะที่บอกว่าจะทรมานให้ฉันต้องร้องขอความตาย ทำไมไม่เห็นทำได้อย่างที่พูดเลย ฉินเฟิงเสียดสีระหว่างโถมโจมตีในแววตาของเขาย้อนนึกไปยังฉากกองคาราวานที่ถูกทรงหยวนล้างบางอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าขอแค่อีกฝ่ายตะปบฝ่ามือก็สามารถสังหารผู้คนได้อย่างง่ายดาย แต่ทรงหยวนกลับเลือกที่จะปล่อยให้เลือดของพี่น้องเขาหลั่งรินออกมา เพื่อดูดซับเลือดเข้าสู่ร่างกายฝึกฝนเทคนิคชั่วร้ายของตน ในดวงตาของฉินเฟิงปรากฏหยาดโลหิตหยดย้อยลงมา อาจางเหวินกรีดร้องน่าสยดสยองกำลังภายในพลุ่งพล่านเดือดดาลคล้ายต้องการขับไล่ฉินเฟิง แต่ก็เป็นความพยายามที่เปล่าประโยชน์ ในเวลานั้นเองจู่ๆฉินเฟิงก็รู้สึกว่าตรงหน้าอกเขามีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว ฉินเฟิงเพิ่งตระหนักได้ว่าเป็นไปหลี ไปหลีหนุนนอนซุกอยู่ในอกเขาแต่เสียงกรีดร้องโหยหวนของจางเหวินอาจปลุกให้เธอตื่นได้ฉินเฟิงได้สติกลับคืนเขาเปลี่ยนใจจากคิดทรมานศัตรูเป็นสังหารในคราวเดียว แขนอีกข้างวูบไหววางฝ่ามือนาบลงบนหน้าท้องของจางเหวิน เปิดใช้งานทักษะลับกลืนดารากำลังภายในถูกอำนาจอันแข็งกร้าวสูบออกมาทันทีจางเหวินไม่ทันได้ตอบโต้กระบวนท่านี้ ทั้งร่างของเขาชักกระตุกคล้ายด่างมีกระแสทานยักไหลบ่าออกไป จนกระทั่งตันเถียนกลายเป็นว่างเปล่ารูม่านตาของจางเหวินถึงค่อยขยายกว้างบาดแผลตามตัวมีมากมายเกินไป เลือดไหลรินอย่างต่อเนื่องเพียงแค่นี้ต่อให้ฉินเฟิงไม่ทำอะไรเพิ่มเติมเขาก็จะตายอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่รั้งรอสะบัดคมมีดอย่างไม่ลังเลกรีดผ่านลำคอของจางเหวินพรวดศีรษะกระเด็นขึ้นฟ้าลอยคว้างอยู่สักครู่ค่อยร่วงตกลงกับพื้น จางเหวินตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเลเวล E จะจบชีวิตลงได้ง่ายดายเยี่ยงนี้ เหล่าผู้ใช้พลังข้างๆที่ยังหนีไปได้ไม่ไกลทั้งหมดกลายเป็นโง่งม พวกเขานิ่งงันอยู่กับที่ราวกับจักจั่นเกาะติดต้นไม้แต่มิกล้าเปล่งเสียงร้องใดๆฉินเฟิงยังไม่หยุดเคลื่อนไหวเขาย่อตัวลงพลิกฝ่ามือทั้งสองข้าง นำอุปกรณ์รูนมิติที่ติดตัวจางเหวินออกมา พลังสมาธิถูกกวาดเข้าไปเขาพบว่าภายในมีบันทึกทักษะวรยุทธ์วัตถุดิบบางส่วนเม็ดยาและผงอะไรสักอย่างฉินเฟิงยัดอุปกรณ์รูนมิตินี้ลงในกระเป๋ากางเกงของตนอย่างไม่ใส่ใจ เอื้อมมือไปหยิบหัวของจางเหวินขึ้นมาศีรษะนี้มีมูลค่ามากถึง300 ล้าน จากนั้นฉินเฟิงก็เริ่มไปค้นตามศพของซงหยวนและพบอุปกรณ์รูนมิติ กวาดพลังสมาธิลงไปในที่สุดก็ค้นพบสิ่งที่ตัวเองต้องการ ตัวเข้าสู่สุสานเทพสงคราม แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่นี้ภายในพื้นที่มิติยังมีสมุนไพรวิญญาณ ทักษะลับวรยุทธ์โบราณวัตถุดิบสัตว์ร้าย หากเทียบกับจางเหวินแล้วซงหยวนมั่งคั่งยิ่งกว่ามากฉินเฟิงไม่ลังเลเลยที่จะหยิบมันขึ้นมาและเดินจากไป ขณะนั้นเองหัวหน้าสาขาหน่วยลาดตระเวนผู้ใช้วรยุทธ์โบราณตะโกนเรียกอย่างร้อนรน นี่ท่านคือว่า เขาไม่อาจเอ่ยคำใดออกมาได้เลย นี่คือท่าทีของคนที่เกิดความหวาดกลัวมากเกินไป ฉินเฟิงจงใจกล่าวด้วยเสียงต่ำมีอะไรหรือคุณยังต้องการวัตถุดิบของราชันสัตว์ร้ายอยู่อีก ใบหน้าของชายคนนั้นกระตุกเร่งแก้ตัว ท่านผู้ใหญ่ไม่ใช่เรื่องนั้นแต่คนที่คุณเพิ่งสังหารไปทราบหรือไม่ว่าพวกเขาเป็นใคร ฉินเฟิงพยักหน้าถ้าฉันไม่รู้ฉันจะฆ่ามันทำไม ชายคนนั้นพูดไม่ออกไปชั่วขณะในปากรับรู้ได้ถึงความฝาดขม กลับกลายเป็นว่าฉินเฟิงล่วงรู้ถึงสถานะของอีกฝ่ายอยู่ก่อนแล้ว รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังลงมือสังหารนี่สมควรจะเรียกว่าเป็นความกล้าหรือบ้าบิ่นดี แน่นอนบางทีที่ฉินเฟิงกล้าทำเป็นเพราะเขาแข็งแกร่งแต่สำหรับพวกตนมันไม่ใช่ ท่านผู้ใหญ่ตระกูลทรงในสี่เมืองเป็นตระกูลผู้ใช้วรยุทธ์วิถีมารพวกเราไม่สามารถล่วงเกินได้ฉินเฟิงหัวเราะหยันและกล่าวถ้าเมื่อครู่ฉันไม่เข้ามาแทรกคุณคงตายไปแล้ว แต่ตอนนี้กลับมาพูดแบบนี้ใส่ฉันกำลังจะบอกว่าฉันเสือกไม่จำเป็นต้องมายุ่งกับธุระของคนอื่นใช่ไหม ชายคนนั้นสะท้านไปทั้งร่างเขาไม่กล้าเอ่ยอะไรอีกหนึ่งผู้ใช้ ability สายฟ้า ก้าวออกมาข้างหน้ากล่าวกับฉินเฟิง ท่านผู้ใหญ่ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แล้ว ฉะนั้นได้โปรดปกป้องเราช่วยพวกเราด้วยพวกเรายังไม่อยากตายฉินเฟิงตอบปฏิเสธโดยตรงนั่นไม่ใช่หน้าที่ฉันถ้าไม่อยากตายก็แค่ทำเป็นลืมไปซักคิดเสียว่าไม่เคยเห็นฉากนี้ ว่าจบฉินเฟิงก็คว้าศพของซงหยวนและจางเหวินขว้างมันไกลออกไป โยนเข้าหาหมาป่าเทา2-3ตัวที่ยังหนีไปได้ไม่ไกล จู่ๆเมื่อพบอาหารร่วงตกลงมากลางอากาศทั้งอาบนองไปด้วยเลือดชวนให้ลิ้มลอง มันก็อ้าปากแยกเขี้ยวทันทีและเริ่มฉีกทิ้งอาหารตรงหน้า เพียงไม่กี่นาทีศพทั้งสองก็ถูกกลืนลงไปในท้องหมาป่าไม่อาจค้นพบร่องรอยได้อีกเลย ตอนที่ 276 Blood Hunter ว่ากันว่าความตายของมนุษย์นั้นเป็นเรื่องใหญ่ตามธรรมเนียมหากตายไปแล้วก็ไม่สมควรทำร้ายหรือสร้างความเสียหายใดๆให้กับตัวศพอีกแต่ไม่คาดคิดเลยว่าฉินเฟิงจะโยนศพซงหยวนกับจางเหวินไปเป็นอาหารหมาป่าอย่างกระทันหันแค่ตายเป็นศพที่ไร้ดินกลบฝังก็นับว่าแย่พอแล้วนี่กลายเป็นอาหารหมายิ่งไม่ต้องกล่าวถึง เหล่าฝูงชนก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวรู้สึกหวาดเกรงฉินเฟิงมากกว่าเดิม พวกเขารู้สึกได้ว่าฉินเฟิงไม่น่าจะใช่คนดีอาจเป็นอาชญากรเฉกเช่นเดียวกัน เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจากความขัดแย้งระหว่างอธรรมและอธรรม สองหัวหน้าสาขาหวาดผวาไม่กล้าเอ่ยอะไรอีกฉินเฟิงไม่สนใจอีกฝ่ายเพราะคนเหล่านี้ก่อนเขาจะได้กลับมาเกิดใหม่ล้วนตกตายลงด้วยน้ำมือของซงหยวน แต่ในชีวิตนี้ฉินเฟิงช่วยเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของพวกเขานั่นถือเป็นของขวัญแสนล้ำค่า ดังนั้นฉินเฟิงไม่รู้สึกว่าตนติดหนี้หรือต้องรับผิดชอบพวกเขาแต่อย่างใด ส่วนเรื่องที่ว่าพวกเขาจะถูกโยนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแก้แค้นของตระกูลซง ฉินเฟิงคิดว่าคงไม่เพราะอีกเดี๋ยวฉินเฟิงจะลงมือทำอะไรบางอย่างที่เป็นการกระตุ้นตระกูลซงให้เดือดดาลยิ่งกว่าเดิมและน่าจะมุ่งเป้ามาที่เขาเพียงผู้เดียว หลังจากฉินเฟิงโยนศพทิ้ง เขาก็ตรงไปยังรถรับส่งผู้บาดเจ็บและสั่งให้คนขับพากลับไปยังสถานชุมชนฮั่นจวนโก ผู้ได้รับบาดเจ็บบนรถรวมไปถึงผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล F ที่ถูกตบด้วยฝ่ามือเลือด ไม่กล้าเอ่ยท้วงใดๆ เมื่อมาถึงฮั่นจวนโกฉินเฟิงก็เปิดอุปกรณ์สื่อสารค้นหาที่ตั้งของสมาคมนักล่าเงินรางวัลของชุมชน ลงจากรถเดินคดเคี้ยวไปตามถนนถึงที่หมายในที่สุด รูปลักษณ์ของฉินเฟิงดูแปลกตาทุกคนในเครือข่ายนักล่าเงินรางวัลมองไปยังฉินเฟิงอย่างระมัดระวัง มิสเตอร์ไม่ทราบว่ามีอะไรให้รับใช้พนักงานต้อนรับเอ่ยถาม ฉันมาส่งรางวัลนำจับ ว่าจบฉินเฟิงก็โยนหัวของจางเหวินลงบนเคาน์เตอร์ พนักงานต้อนรับไม่ได้รู้สึกแปลกใจใดๆกับคำตอบแต่หลังจากสแกนข้อมูลของหัวแล้วเจ้าตัวก็ต้องตกใจ เป็นหัวของจางเหวิน ตัวตนระดับนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจู่ๆก็ถูกสังหารลงอย่างกระทันหัน เรื่องการตายของจางเหวินน่ะไม่ได้สำคัญอะไรหรอก อย่างมากก็เป็นที่ฮือฮาไปพักหนึ่งเหมือนกับตอนฉินเฟิงไปส่งหัวของหมาป่าสาว แต่ปัญหาชวนให้ปวดหัวมันติดตรงที่มาของจางเหวินเนี่ยสิเขาเป็นคนของตระกูลซง ไอ้หน้ากากนี่มันไม่มีสมองเลยหรือไรไม่เคยได้ยินวลีหากคิดตีสุนัขต้องดูเจ้าของหรือไง พนักงานกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เร็วเข้าฉันต้องการเงิน ฉินเฟิงกระตุ้นอีกฝ่ายด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ขอรับขอรับมิสเตอร์โปรดระบุหมายเลขสื่อสารและสถานะนักล่าเงินรางวัลของคุณด้วย ฉินเฟิงมอบหมายเลขไปแต่พอพนักงานกรอกลงกลับพบว่าข้อมูลประจำตัวว่างเปล่าไม่ได้มีการลงทะเบียนไว้ คราวนี้พนักงานต้องปวดหัวอีกครั้ง แต่ก็เข้าใจว่าฉินเฟิงอาจต้องการปิดซ่อนตัวตนของเขา มิสเตอร์ คุณต้องการลงทะเบียนสถานะนักล่าเงินรางวัลกับทางเราไหม ถ้าสนใจกรุณาบอกชื่อและความแข็งแกร่งของคุณ แล้วเราจะทำการสร้างโปรไฟล์ให้โดยอัตโนมัติ ฉินเฟิงเอ่ยปากกล่าวเสียงจม งั้นเรียกฉันว่า Blood Hunter Blood Hunter ชื่อนี้บ่งบอกชัดเจนว่าตั้งขึ้นมาเพื่อตามล่าตระกูลซง ซึ่งเป็นตระกูลฝึกฝนทักษะเลือด พนักงานไม่กล้าทักท้วงเขากรอกใบสมัครให้และอนุมัติโดยตรง ในเวลาเดียวกันค่าหัว300 ล้านของจางเหวินก็ถูกโอนมายังหมายเลขสื่อสารใหม่ของฉินเฟิง ในเครือข่ายนักล่าเงินรางวัลหมายจับของจางเหวินถูกตีตราเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้น และชื่อของคนที่ปิดภารกิจแน่นอนว่าเป็นชื่อปลอมของฉินเฟิง Blood Hunter ยังไม่พอในความเป็นจริงแล้วทุกคนในเครือข่ายนักล่าเงินรางวัลทั้งหมดสามารถสื่อสารกันได้ หากมีนักล่าเงินรางวัลคนใดรับภารกิจ แต่ยังขาดข้อมูลตราบใดที่มีเงินมากพอก็สามารถซื้อข้อมูลที่ถูกต้องได้ ดังนั้นเครือข่ายนักล่าเงินรางวัลจึงมีแพลตฟอร์มเอาไว้ใช้สนทนาและแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ฉินเฟิงอัปโหลดภาพหัวของจางเหวินลงในเครือข่ายและเขียนบรรยายใต้ภาพเล็กๆน้อยๆ จางเหวินแล้วไงก็ไม่แน่สักเท่าไหร่นี่นา ภายใต้หน้ากากของฉินเฟิงเผยรอยยิ้มเย็นชาจากนั้นเขาก็ออกจากโถงเครือข่ายนักล่าเงินรางวัล ตรงไปยังศูนย์จัดแสดงรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในฮั่นจวนโกเดินทอดน่องเชยชมรถศึกอย่างเพลิดเพลิน ในเวลาเดียวกันห่างออกมาทางทิศตะวันตกของเมืองนุ่ยหมิงท่ามกลางเทือกเขา ปรากฏหมู่บ้านที่ดูหรูหราตั้งอยู่ที่นี่ หากคนที่ไม่ทราบเรื่องราวอะไรมาพบเจอคงคิดว่าที่นี่อาจเป็นสวงสวรรค์บนดิน แต่ในความเป็นจริงสถานที่แห่งนี้คือฐานของตระกูลซง มันดูเก่าแก่เหมือนกับว่าถูกสร้างและรักษามาเป็นอย่างดีก่อนยุคโลกาวินาศ ภูมิทัศน์งดงามเป็นเช่นนี้มาหลายพันปีก็ยังไม่ถูกทำลายลง อิฐเขียวกระเบื้องดำบ้านทรงเตี้ยลวดลายหยกสลักถูกประดับประดาอย่างหรูหรางดงามเป็นอย่างยิ่ง แม้รูปลักษณ์ภายนอกอาคารจะดูเป็นสไตล์โบราณ แต่ภายในหรูหรามากมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้ใช้สอยอยู่มากมาย ณ ขณะนี้อุปกรณ์สื่อสารของทุกคนในตระกูลซงเกิดเสียงดังติดติดติดทั้งยังกระพริบแสงสีแดง สีหน้าของทุกคนแปรเปลี่ยนไปก้มลงมองอุปกรณ์สื่อสาร ทายาทรุ่นที่7ซงหยวนเสียชีวิตแล้ว ผู้ดูแลจางเหวินเองก็ไม่รอดเหมือนกัน ข่าวนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึงโดยสมบูรณ์ การแจ้งเตือนนี้เกิดจากตัวอุปกรณ์สื่อสารบนข้อมือของซงหยวนที่เชื่อมต่อกับชีพจร หากอุปกรณ์สื่อสารสูญหายหรือเสียหาย ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับการแจ้งเตือนนี้ ความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวคือเสียชีวิตไปจริงๆ พ่อของซงหยวนเป็นคนแรกที่คลั่งจนเสียสติ เป็นไปได้อย่างไร ซงหยวนเพิ่งออกไปได้แค่2 วันเขาจะตายได้อย่างไร ต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วจางเหวินเล่าจางเหวินก็ตายด้วยงั้นหรือไอ้ขยะเอ๋ย ซงหลิงฮานคำรามโกรธเกรี้ยว ตระกูลซงเป็นตระกูลผู้ใช้วรยุทธ์โบราณชั้นสูงพวกเขาแข็งแกร่งมิฉะนั้นยามยุคโลกาวินาศมาเยือน พวกเขาคงไม่สามารถแยกตัวมาอยู่อย่างสันโดษเช่นนี้ได้ อีกทั้งยังยืนหยัดอยู่ท่ามกลางสี่เมืองทะเลเหนือได้ตลอดมา ฉะนั้นตระกูลซงเป็นการดำรงอยู่อันดับต้นๆแน่นอน ชนิดที่ว่าไอ้พวกสี่ตระกูลใหญ่เมืองเฉิงหยางที่แสนหยิ่งยโส หากเทียบกันจริงๆสามารถเป็นได้แค่คนรับใช้ของตระกูลซงเท่านั้น ผู้นำตระกูลซงคือผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล C ยังคงปิดด่านฝึกตนอยู่ในตอนนี้ ปัจจุบันผู้รักษาการผู้นำคือผู้ใช้วรยุทธ์เลเวล D เป็นผู้อาวุโสทั้ง7ซึ่งทุกคนล้วนอยู่ในเลเวล D ทั้งสิ้น เลเวล D กว่า7คนอยู่พร้อมหน้านี่เทียบได้เลยกับจำนวนเลเวล D ของสามเฉิง แต่ทั้งหมดกลับกระจุกรวมอยู่ในตระกูลเล็กๆเพียงตระกูลเดียวบ่งบอกชัดเจนได้ถึงกำลังรบของตระกูล สำหรับซงหลินฮานเขาไม่ใช่ผู้อาวุโสแต่เป็นสมาชิกรุ่นที่6ทั้งยังมีความแข็งแกร่งที่ดี อย่างไรก็ตามทรัพยากรของตระกูลส่วนใหญ่เอ็นเอียงไปทางคนหนุ่มสาวมากกว่า และคุณสมบัติของวัยกลางคนก็มีจำกัดหลังจากอายุมากแล้วโดยพื้นฐานมักยากที่จะไปต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ บางคนด้วยอายุขัยที่จำกัดอาจไม่สามารถเอื้อมไปสัมผัสเลเวล D ได้เลยตลอดชีวิต ในขณะที่ความแข็งแกร่งของซงหลิงฮานอยู่ในเลเวล E8 อาจจำเป็นต้องใช้เวลาอีก 5-6 ปีถึงจะสามารถก้าวขึ้นสู่เลเวล D ได้ แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจยิ่งกว่าก็คือตนมีลูกชายอัจฉริยะ คาดว่าอีกแค่ไม่นานก็จะมีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าตนเอง ครอบครองพรสวรรค์อันยอดเยี่ยม ทว่าไม่คาดคิดเลยว่าการเดินทางไปยังสุสานเทพสงคราม ทั้งที่ยังมีคนคอยพิทักษ์ติดตามจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นแบบนี้ นายท่าน13ได้โปรดระงับความโกรธ คนรับใช้มองไปยังซงหลินฮานที่เดือดดาลสุดแสน ก็เกรงว่าอีกฝ่ายจะทำร้ายร่างกายตนเองคิดเดินเข้าไปช่วยระงับสติอารมณ์ แต่ตอนนี้ซงหลินฮานจะไปมีอารมณ์รับฟังคนอื่นได้อย่างไร ใส่หัวไปให้พ้น ลูกชายฉันตายไปแล้วแกยังมีหน้ามาบอกไม่ให้โกรธอีกหรือ ซงหลินฮานง้างมือฟาดตบใส่คนรับใช้ส่งอีกฝ่ายปลิวออกไปทันที นี่คือฝ่ามือของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวลอียามสัมผัสโดนต้นคอของคนรับใช้พลันส่งเสียงกริกทันใดตามด้วยเสียงโครมร่างกระแทกจมเข้าไปในผนังไม่ทราบเหมือนกันว่ายังรอดไหม วะทรงหลินฮานคว่ำโต๊ะคนรับใช้คนอื่นๆก็หวาดกลัวไม่ต่างกัน แต่พวกเขาไปไหนไม่ได้หากเวลานี้วิ่งหลบหนีเกรงว่าทรงหลินฮานคงจะไล่ฆ่าทุกคนชายคนหนึ่งฝืนใจก้าวมาข้างหน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นายท่านนายท่านตอนนี้สิ่งสำคัญคือค้นหาตัวฆาตกรเพื่อล้างแค้นให้กับนายน้อยทรงหลินฮานพอได้ยินคำนี้ก็คล้ายได้สติกลับคืนมาเล็กน้อยเขาคลิกลงบนตัวอุปกรณ์สื่อสารอย่างรวดเร็ว บนจอปรากฏร่างของทรงหยวนที่ได้รับบาดแผลร้ายแรงถึงแก่ชีวิต โดยมีฉินเฟิงยืนอยู่ตรงข้ามทรงหยวนใช้มือคว้าจับข้อมือของฉินเฟิงพยายามจะดันออกไป รูปลักษณ์ของฉินเฟิงปรากฏชัดเจนในวิดีโอ ผ้าคลุมสีดำชุดต่อสู้มาตรฐานหน้ากากสีซีดกระทั่งในส่วนดวงตาก็ยังได้รับการบดบังด้วยวัตถุดิบพิเศษ ไม่อาจมองเห็นได้แบบนี้เท่ากับไม่มีเบาะแสใดๆของศัตรูเลย